เรื่องต่อไปเรื่องที่2นะครับเป็นเรื่องของคนละครึ่งพลัสนะครับประชาชนยังใช้สิทธิ์ไม่ครบ14ล้านคนนะครับ ใกล้สิ้นสุดการใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งพลัสเฟส1นะครับก็ได้ผลตอบรับดีโดยทางรัฐบาลก็ขอแจ้งเตือนผู้ที่ยังใช้สิทธิ์ไม่ครบกว่า14ล้านคนก็ให้เร่งใช้จ่ายให้หมดภายในวันที่31ธันวาคม2568นี้นะครับคุณผู้ฟังเนื่องจากเมื่อโครงการสิ้นสุดลงระบบก็จะตัดวงเงินคงเหลือทั้งหมดคืนก็ขอเชิญชวนร้านค้าที่ร่วมโครงการนะครับผ่านโครงการพัฒนาความรู้ ทักษะหรือว่า Up Skill นะครับหรือการเรียนรู้ทักษะใหม่ Reskill โดยทางกระทรวงการคลังก็เปิดให้ผู้ประกอบการร้านค้า ก็ให้พัฒนาทักษะได้จนถึงวันที่19ธันวาคมนี้นะครับโดยสามารถที่จะ เลือกเข้าร่วมการพัฒนาทักษะทางด้านการเงิน ผ่านทางดิจิทัล3ช่องทางดังต่อไปนี้นะครับก็คือ 1. การเข้าร่วมเป็นร้านค้าบนแพลตฟอร์มของผู้ให้บริการระบบขนส่งอาหารนะครับ 2. เข้าร่วมแล้วก็ผ่านเกณฑ์การอบรมออนไลน์ของทางธนาคารออมสิน 3. นะครับก็คือเข้าร่วมแล้วก็ผ่านเกณฑ์การอบรมออนไลน์ของกรมพัฒนาธุรกิจการค้า ก็คือตั้งแต่เริ่มต้นธุรกิจสำหรับ SME มือใหม่การตลาดยุคดิจิทัลรวมไปถึงการใช้เทคโนโลยี AI ที่สามารถนำไปต่อยอดในการเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายแล้วก็ที่สำคัญก็คือ เพิ่มทักษะเกี่ยวกับเทคโนโลยีได้จริงนะครับซึ่งร้านค้าที่ผ่านหลักเกณฑ์แล้วก็เงื่อนไขก็จะได้รับสิทธิ์เงินสนับสนุนจากภาครัฐนะครับฟังให้ดีนะครับ 20% แล้วก็เป็นเงินสูงสุดก็ไม่เกิน 2,000 บาทต่อรายนะครับโดยทางกระทรวงการคลังก็จะประกาศผลนะครับก็คือผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในวันที่ 23 ธันวาคมนี้นะครับผ่านข้อความบนแอปพลิเคชันถุงเงิน แล้วก็ข้อความสั้นหรือว่า SMS โดยโอนเงินให้ผู้ได้รับสิทธิ์ในวันที่ 25 ธันวาคมนี้นะครับก็ใครที่ยังไม่ได้ใช้สิทธิ์นะครับก็ รีบใช้จ่าย นะครับภายในวันที่ 31 ธันวาคมนี้นะครับ ในส่วนของผมนะครับใช้จ่ายหมดแล้วนะครับก็ตามที่ได้กล่าวไว้ใครที่ยังไม่ใช้ ใช้ให้ครบนะครับแล้วก็รีบใช้ภายในวันที่ 31 ธันวาคมนี้นะครับก็ประชาสัมพันธ์ ให้ท่านผู้ฟังได้รับทราบโดยทั่วกันนะครับบางคนก็ ไม่เข้าใจก็ไม่ได้ใช้หรืออาจจะเขาเรียกว่า ยังใช้น้อย นะครับก็ตามที่ได้กล่าวไว้ข้างต้น ใช้ให้ครบนะครับ